สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับที่รักในการปลูกไผ่นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับ จะทำการขุดขยายพันธุ์ไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับจะมี2สายพันธุ์นะครับ คือไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์ ทับทิมสยามแล้วก็ลายเสือนะครับณตอนนี้เราอยู่ในโซนไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์ลายเสือนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยนะครับ และที่เพื่อนๆรอคอยนะครับ เพราะว่าวันนี้ช่างแดงนะครับ มือขุดเรานะครับเขา หายจากอาการบาดเจ็บแล้วแต่ไม่100%ครับ วันนี้ก็ มาช่วยเรานะครับ ก็ไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ไว้ใจไร่เรานะครับ สั่งจองไผ่รวกหวาน ข้ามปีนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับ ก็ยอดจองก็ 80 กว่าท่านนะครับ ไร่สุขสวัสดิ์เราก็ต้องขอโทษนะครับ เพื่อนๆที่สั่งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วต้นพันธุ์ไม่เพียงพอนะครับ เลยต้องมาได้ต้นพันธุ์ปีนี้ครับ ต้องขอโทษนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณที่ไว้ใจในต้นพันธุ์ของไร่เรานะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับว่าช่างแดงนะครับ มือขุดไผ่ของไร่เรานะครับ ว่าการขุดไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับ ซึ่งไผ่พันธุ์เล็กนะครับ เป็นไผ่เดียวกันกับ ไผ่เลี้ยงตะวายไผ่บงหวาน พวกนี้ไผ่พันธุ์เล็กครับจะมีการขุดขยายพันธุ์อย่างไรครับ เพื่อนๆที่อยากจะรู้นะครับว่าการขุดขยายพันธุ์ขุดอย่างไร ตามมาดูครับ วันนี้ก็มีน้องมืดครับมา ครับมาดูครับ อันนี้เป็น กอต้นพันธุ์นะครับ ของไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์ลายเสือนะครับ ช่างแดงจะขุด รอบต้นนะครับ เพื่อที่จะ ให้ง่ายต่อการงัดนะครับ แล้วเราจะตัดลำต้นไผ่ออกก่อนนะครับ เพื่อให้ง่าย ในการขุดนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ เมื่อวันที่9นะครับ ดินชุ่มนะครับ ดูให้เพื่อนๆดูดินชุ่มนะครับ ขุดง่ายนะครับ ง่ายต่อการขุดไผ่ ปกติแล้วเดือนกุมภานะครับ ดินจะแข็งนะครับ เพราะว่ามันแห้งแล้งนะครับเรายิ่งเดือนเมษายนยิ่งขุดยากนะครับ เพื่อนๆถ้าจะขุดขยายพันธุ์ไผ่ในช่วงเดือนกุมภา มีนาเมษายนนะครับ ก็ จะให้ดีนะครับ ถ้าดินมันแข็งมากๆเนี่ย เราก็ต้องเอาน้ำนะครับลดหล่อไว้นะครับ ให้ดินมันเปียกชุ่มอย่างนี้เวลาขุดจะขุดง่ายนะครับ นี่นะครับก็ คือการขุดไผ่นะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะมาขุดก็ได้นะครับ เพราะว่าการขุดไผ่นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่ามีความชำนาญไหมถ้าขุดไม่ดีนะครับ ตาแตกนะครับ ก็ มันก็จะตายนะครับอันนี้คือขุดที่สมบูรณ์ครับนี่ครับเนี่ยกำลังจะเริ่ม นี่คือตาจะกลายเป็นหนอนนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะขุดง่ายช่างแดงก็ขุดไผ่ไม่ให้เรานี่ผมว่า น่าจะได้ ใกล้ๆหมื่นต้นแล้วครับเนี่ย ก็ ขุด ตายบ้างรอดบ้างนะครับก็ลองผิดลองถูกนะครับกับผมนะครับ แต่ผมเนี่ยขุดไม่ได้นะครับเพราะว่าการขุดไผ่นะครับเนี่ย คนที่ขุดเนี่ยต้องมีแรงและกำลังนะครับ ถ้าไม่มีแรงกำลังนะครับ ก็ ขุดได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยนะครับถ้าขุดแล้วนะครับ ก็ถอยมา ส่วนตัวผมนะครับขุดไปแล้วนะครับ ขุดได้วันหนึ่ง30 เง่านะครับ30 เง่าตื่นเช้ามานะครับเหมือนโดนซ้อมไปนะครับแล้วก็ ปวดเมื่อยทั้งตัวครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่ ขุดขยายพันธุ์ไผ่นะครับก็ ต้อง ร่างกายแข็งแรงนะครับถ้าร่างกายไม่แข็งแรงก็ขุดได้อย่าขุดเยอะนะครับส่วนตัวผมเนี่ย30 เง่าเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วครับ เต็มที่ก็วันละ10 เง่าน่าจะโอเคนะครับอันนี้ช่างแดงก็ขุดวันหนึ่งน่าจะวันละ200 เง่านะครับที่เคยได้นะครับ200 เง่าอันนี้ก็เห็นว่าจะขุดง่ายมากนะครับ เพราะว่าฝนตกแต่ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็ต้องออกแรงเยอะนะครับ ครับก็เพื่อนๆนะครับที่ สนใจนะครับ ในการปลูกไผ่ การขยายพันธุ์ไผ่นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ได้เรากำลังขยายพันธุ์ไผ่นะครับก็ไม่มีความลับนะครับอยากจะเข้ามาเรียนรู้มาดูงานเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเราจะถ่ายทอดให้ดู ทุกขั้นตอนนะครับอันนี้จะเป็น เหล็กขุดไผ่นะครับที่ดีและแข็งแรงนะครับก็คือเราจะใช้ เหล็กแหนบรถนะครับแล้วก็เหล็กตันนะครับเอามาเชื่อมแล้วก็มารับให้คมๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความ แข็งแรงนะครับถ้าเป็นเหล็กงัดทั่วๆไปที่เราไปซื้อเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็งัดไปก็จะโค้งจะงอนะครับ ก็ ไล่เราต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ไว้ใจในไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นไผ่ที่ผมคิดว่าหน่อ รสชาติหวาน อร่อยที่สุดนะครับ แล้วเวลาต้มเวลาเผาก็จะกลายเป็นข้าวโพดนึ่งนะครับก็เพื่อนๆถ้าอยากรู้ว่าไผ่รวกหวานหวานจริงอร่อยจริงไหมก็ ประมาณเดือนมีนาครับเมษาครับจะออกหน่อเยอะก็เข้ามาชมเข้ามาชิมได้เพื่อนๆที่ ไม่สามารถมาได้ทางไร่เรามีบริการจัดส่งนะครับให้เอาไปชิมหน่อก่อนว่า หวานจริงอร่อยจริงไหมครับนะครับก็วันนี้ไร่เรานะครับ ก็ ขอถ่ายทอดนะครับและบันทึกการขยายพันธุ์ไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับวันแรกของปี 2564 นะครับก็คือวันพฤหัสที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับเราจะรีบเร่งทยอยจัดส่งให้กับเพื่อนๆที่จองมัดจำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็เป็นปีนี้นะครับก็จะพยายาม ทำให้เร็วที่สุดครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ